Coin นะผม ซึ่ง ผมคิดว่าน่าจะพอนะ ผมเสก coin มาแล้ว10,000 coin นะครับ ก็ เดี๋ยวผมเนี่ยนะจะทำการซื้อตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ก็ซื้อไปเลยนะครับ นี่นะครับผมก็ประมาณนี้ครับ ก็มาดูตรงนี้นะครับ ก็จะใช้ ตรงนี้ก็ดีนะ แล้วก็ เดี๋ยวผมเนี่ยจะทำการซื้อแพ็คพัฒนาเอ้ยไม่ใช่แพ็คอัพดาวนะครับ ก็ ผมจะซื้อสัก เท่าไหร่ดี อ่ะสี่ ซื้อตรงนี้แล้วกันนะ 4,000 coin นะครับ โอเคครับผมแล้วก็จะได้เพชรตรงนี้มาด้วยนะ แล้วก็ มา เทรดกับตรงนี้นะครับ ปุ่มเรียบร้อยเห็นไหม นี่เห็นไหม โคตรสุดนะครับ ก็ตรงนี้ต้องใช้150,000นะราคาอีก50,000ก็ซื้อได้แล้วนะครับ โอเค แล้วเราจะไปไหนต่อนะครับ เราจะทำการ EVO นะครับผมเป็น EVO เจ้าตัวบราไซเคนนะครับผม โอเคครับ <coughs> ในเมื่อเราเล่นเกมไม่ทัน เราเล่นกิจกรรมไม่ทันที่จะได้ร่างนี้แบบฟรีๆ เราไม่ทันจริงๆนะครับ เราก็ต้องใช้วิธีนี้แหละนะครับผม ไปครับ EVO ร่างขั้นสุดท้าย มาสเมกาบราไซเคนปุ้มโอ้โห มาแล้ว สุดหล่อ และนี่คือสุดหล่อของเราครับทุกคน เสียงเพลงเกมอาจจะดังไปนะครับ เป็นไง สุดหล่อของเรานะผมได้ทำการ <coughs> Mega Evolution แล้วนะครับผมไอ้ นี่นะครับ <coughs> ก็อาจจะเอาเข้าทีมด้วยนะครับ นี่ดูดู เมกาบราไซคินโอ้โห โคตรเฟี้ยวอ่ะ ดูดิ